สบายดีพี่น้อง สบายดี ปีที่ 2 เนาะ ຢ້ານແຕ່ລົດຄາໂລດ. ຊີມອນນະຕຽມໂດດລະ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ເຫຼືອອີກສອງລົດກໍແລ້ວດອກ. ຄາໄດ້ຊີມອນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ EP 2 ທຸກຄົນ. ຍັງຂົນເຂົ້າຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ຟ້າວຂົນຟ້າວເກັບ. ໄວຢູ່ ມັນລົດສອງຄັນເນາະ. ອີ່ແມ່ຍັງລົງມາຢູ່. ຄັນນີ້ແຫຼະ ເອົາໃຫ້ນີ້ກໍພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມັນຄາ. ພໍແລ້ວຈ້ະເຄີຍ. ຍັງສາມໄຮ່ກໍແລ້ວ. ເຫຼືອຄັນນີ້ ແລ້ວກໍອີກຄັນໜຶ່ງກໍແລ້ວ. ເຕັມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລົດຄັນນີ້ ລຸ້ນວ່າມັນຊິຂຶ້ນຢູ່ບໍ່. <laughs> ຊີມອນນະຢາກລົງມາ ບໍ່ໄດ້ລົງ.
ขึ้นแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวจะซิมอนครับคันนี้ขึ้นไปไว้ก่อนพี่น้อง เอาเสียวคันนี้ต่ออีก เต็มแล้วคันหนึ่งทุกคนยังคันหนึ่ง ยาวพี่น้องยาวต่อ เอาให้เบิดมือนี่ โอ้ทางนั้นกับทีมหนึ่งพี่น้อง กำลังพากันค้น ไปกับข้าวพี่น้องเอ้ย นี่แหละทุกคน เหลือให้สุดท้าย รถนี่ก็สิบ่เต็มดอกก็สิเต็มอยู่พี่น้องแต่ว่าสิลงมาอีกรถหนึ่งไหม รถนี่นะสิได้อยู่ให้ นี่สิเหลืออยู่ให้หนึ่งนะ สิลงมาอีกรอบหนึ่ง สาวรัตน์เป็นคนเลี้ยง ซีมอนขึ้นไปแล้ว เพราะว่าให้เพิ่นขึ้นไป ขับขึ้นมันกีดทางรถเขาเจ้าองค์หนึ่งนี่
มันกระเทินพี่น้อง เอารถเดียวให้มันแล้วเลย ถ้ามันเหลือก็ประมาณ10กว่าปอนด์พอดี นั่นน่ะ เฮ็ดรถเดียวสวดเลย
เอาเบิดพี่น้อง กระเทินแหละ
แค่แต่มันตกเลย บ่ค่าดอก อ๋อ เสียวเลยตอนนี้แล้วพี่น้อง
ได้
ไปเลย ขึ้น ขึ้น ข้าวสวรรค์ยังเขียวอยู่พี่น้อง แต่ ทิศหนาประมาณทิศหนาทิศกว่าก็ได้เกี่ยวแล้ว นั่งชิวๆ แล้วแล้ว แปดไปแล้ว เหลือแต่เขาบ่ทันละสุกบัดนี้เนาะ ต่อเขาทางตาพี่น้อง ชิว ใครแต่มันทางดีมันก็เลยบ่ไปกระบุกกระบับ ซีมอนน่ะคนลงผู้เดียวแล้ว อย่ารุ่นเราก็คนเขาเลย <laughs> ไปกับเผาขนเผาเก็บพี่น้อง ทางนี้กำลังลงทางนี้ขึ้นมาแล้ว <laughs> เอาอีเงินไปคนข่าวนำแน่ <laughs> นางเงินนางหอมกระแลนนะแซวๆอยู่พี่น้อง ปาด ซีมอนน่ะพ้นผู้เดียวแล้วลงจนเบิดเลย พ้นลงกันแล้วบ่ฮาม
ทิมลงบัดนี้พี่น้องค้นลง ขึ้นมาแล้วก็ค้นลง
เอาแบบเมา เอาแบบเมาหรือแบบรายวัน
แบบเมา ที่แล้วไว้
แบบไว้
ทิมข้างในเหมือนมันคูนขึ้นผูกหมอมันผง ไอ้กับกำลังลงพี่น้องเลย
นอนแล้ว คนลงแล้วไปเทิงแล้วซิมอน
ยังเติบ
ขึ้นมาก็เดี๋ยวไปที่ขาคนลงก่อน
โอ้เบิดยืนมา
คือว่าแล้วเก็บสุดท้ายก็สิเบิด
มันกระเทินเนาะ ตะกี้ว่ามันสิบ่พอเด้
เพื่อไปเก็บเขานะมัน วันเด้อ
โทรหาตะกอก่อน
ที่เอารถมาปั้นเลยพี่น้อง
กระเทินเอาขึ้นมาเลยก็ปั่น รถปั่นเข่าเลยคอยว่า บ่อยากมีคิวว่างอยู่แล้ว
นี่บ่ได้ บ่มีผลดอกมื้อนี้
อยากบ่แน่ตั้งโงนมาแล้วบ่ใหญ่นะ
นี่จะให้ตอกบาท เอารถอันผู้แผดลงมาอีกคันหนึ่งพี่น้อง คนของอัมรา
บักไซมันล่ะ เอาเงินบักมาซอยสองมื้อนะ บอกมา อยากเบียร์สักลังหนึ่งมันล่ะ
<laughs> โอ้ มึงแน่พี่น้อง โง่นนะบักใหญ่หนึ่งพู้น
เนาะ
ตกกะสิบ่แห้งดอก เบิดอยู่ซิมอน เบิดอยู่
เบิดบ่ให้นี่ เบิดบ่
เลี้ยงออกซะก่อน อยู่ให้เพิ่น ไปซิมอนเลี้ยงซะก่อน ซอยพร้อมเด้พี่น้อง สองคน เอากองนี้ก็พอละ ที่ไปบ่ได้สูงแล้ว <laughs> หาเว้ากับเขาเจ้า ผู้บ่าวพี่น้อง บ้านแต่เพิ่นอยู่ในเมืองพู้นแหละ ทีมที่มาดำนา ลงบ่ซิมอน ลงอยู่ <laughs> ลงมา ลงมา แลดเลย แลดเลย ต่ำๆ หนึ่ง นี่เหยียดขาลงมานี่ เหยียดขาลงมานี่ เออ เออ
สีนี่นะ <laughs> คนละสี คนละเรื่อง โอ้ย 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 แป๊บ
โยนแล้ว ดิมก็ตะกลางนะ
เนี่ยเบิด โอ้แม่มันเอาเป็นตน มันยืดออกมาโพดทางหน้านี่ ก้อนละต่อ มันยืดมันยังมันก็เป็นของข้างบนแต่ว่า โอ้ยมันจะตกเลยข้างหน้าอีกอะ
บ่ตก
เอาเอ็ดลงมาเลย
<laughs>
เออแบบนี้ต้องกลมมากๆเนาะ
โอ้ ทรงผมเจ้าบ่แม่นบ่
เอาเอาหมูลงมาเลย
<laughs>
ตรงนี้วันที่นั่งกัน
ปาดปาดปาด
มอนเลี้ยงน้ำบ่ทันเลยพี่น้อง หลายคนโพด เลี้ยงเอาจบดีแล้วชิมอน มันเหลือบ่หลายนี่ เข่าแถว ใหญ่แถวหนึ่งพี่น้องพอดีเบิด สี่หารถเลย ลุยนะอำลาต่อพี่น้อง รถปั่นเข่ากับจักยามได้เขาสิมา เลี้ยงมาทางหน้านี่ซิมอน รถสุดท้ายพี่น้อง หน้าอำลา อย่างจนแปรพักนะเต็มที่ ฟาดกองมึงใหญ่เลย <laughs> พากันค้นจนค่ำพี่น้อง
รถสุดท้ายแล้วจ้า
เบิดแล้วหน้าแถวนะ ช่วงนี้อันรถนี่เป็นรถสุดท้าย มีแต่ทีมมาใหม่จัดการเลยทุกคน พากันเลี้ยงวงมนไว้พี่น้องเพราะว่าเวลาถ้าพ้นมาน่ะมัน สิปกง่ายกว่ากันเด้ ใครอยู่มื้อนี้บ่มีผล วิทย์น้ำกันเบิดมื้อนี้ เมื่อวานนี่เปียกน้ำกันเบิด
คือจังหวะเนาะลมทั้งลมทั้งขึ้นมาแม่ตอนนี้
มันเห็ดแป๊บเดียว
เบิดแล้วทุกคนรถสุดท้ายเนาะ หน้าอัมราเหลือแต่หน้าแถวยาวบัดนี้